เป็นยังไงถ้าเรามีผู้เชี่ยวชาญเป็น AI วิเคราะห์ Ad ด้วย ChatGPT เลิกเดาสุ่มแล้ววิเคราะห์ Ad Facebook ให้ขาดสักที หลังจากที่เปิดตัว AI วิเคราะห์ Ad ด้วย ChatGPT ไปผลตอบรับดีมาก แต่เนื่องจากเป็นการเปิดตัวบริการใหม่ทำให้เกิดคำถามขึ้นมากมาย เดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะมากที่สุดก่อนนะคะ นั่นคือ AI วิเคราะห์ Ad ใช้งานยังไง การใช้งานคือง่ายมาก หลังจากที่ทุกคนซื้อแพ็กเกจและได้รับลิงก์ใช้งานแล้ว คนเปิดลิงก์มาจะเจอกับหน้าแรก วันนี้จะเป็นชื่อ ad ของเราที่เราสามารถตั้งได้เอง ส่วนนี้จะเป็นคำถามที่คนทำ ad มักจะถามคำถามนี้กันบ่อยๆ เช่น สรุป ad วันนี้ให้หน่อย แคมเปญไหนควรเพิ่มงบ วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของ ad นี้ ดูแนวโน้ม performance เจ็ดวันล่าสุด เริ่มถามคำถามกันเลยนะคะ คำถามที่ถามไปก็จะเป็นคำถามสรุป ad วันนี้ให้หน่อย ลักษณะการทำงานของ AI วิเคราะห์ ad ตัวนี้จะเป็นแบบถามตอบแบบแชทเหมือนคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่อง ad เลย นี่หลังจากที่ถามคำถามไป AI ก็จะวิเคราะห์และตอบออกมาในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ในรูปแบบรายละเอียดของ ad แบบไม่งง คนก็จะเห็นภาพรวมของ ad วันนี้ เช่น ใช้งบไปเท่าไหร่ มี impression เท่าไหร่ มีการคลิกเท่าไหร่ บอกรายละเอียดที่แม่นมาก และชัดเจนทุกคำ บอกรายละเอียดทุกอย่างของ ad ที่ควรรู้ และยังแนะนำการปรับ ad ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วิเคราะห์ได้ลึกถึงกลุ่มเป้าหมายสำหรับคนที่สอบถามว่าสามารถวิเคราะห์ ad ได้มากน้อยแค่ไหน ตอบได้เลยค่ะว่าวิเคราะห์ได้ครอบคลุมทั้งหมดในการทำงานของ ad ในบัญชีโฆษณาของเราเลย เป็นไงบ้างคะ การใช้งานง่ายมากเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวมาคอยแนะนำเลยสำหรับใครที่สนใจจะใช้งาน AI วิเคราะห์ ad ตัวนี้ สามารถซื้อแพ็กเกจเพียงเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจทักสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท คลิก sales page ได้เลยค่ะ